ใช้งานได้จริงทำกำไรจริงๆจากผู้เล่นจริงๆครับผมใครที่ยังไม่รู้ก็ขอเวลาไม่กี่นาทีครับผมรับชมเพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมการเล่นของตัวเองครับผมและที่สำคัญครับผมในคลิปยังมีกิจกรรมตอบคำถามรับรางวัลด้วยครับผมอย่าพลาด ชีตังมีโป้ รวยสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์หนูกูรูบา ก่อนอื่นเลยครับผมสำหรับใครที่รับชมอยู่แล้วยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้จารย์ครับผมรบกวนกดให้ก่อนเพื่อไม่พลาดกิจกรรมและก็เทคนิคในการอ่านเค้าไพ่เอาชนะเค้าไพ่ครับผม ก็หลายคนนี่ก็เท่าที่ติดตามจารย์มานี่ก็รู้สึกว่าจะได้กำไรกันเยอะเลยครับผม เอาสูตรต่างๆไปใช้ครับผมเดี๋ยวมาแรกันห้องนี้ก็เป็นช่วงกลางห้อง ต้นห้องกลางๆครับผมตอนนี้ก็น้ำเงินไหลมา3เม็ดแล้ว โดยที่3เกลือตัวโปรตัวทึบขอไปครับผมลักษณะน่าจะเป็น1 2 1 2อยู่ก็ไปน้ำเงินครับผม หมายแรกของเรา เปิดให้สวยนะบี กินซะ กินซะ เปิดมา เชิบมา ให้สวยสูงสูง โอเคกูเจ็บมึงอย่าสูง โอเคหวานเจี๊ยบไม่กินใจหิวโซ มัวแต่ทำสิ่งนั้น มัวแต่ทำสิ่งนี้ ไม่หยุดทำสักทีเดี๋ยวจะเป็นโรคประจำตัว โดนกูไปเม็ดแดง หมายต่อไปครับผมก็ทะลุมาแล้วผมเราก็ตามน้ำเงินเลย สูตรเดิมครับผมมันเป็น ติ๊กที่จารย์ ทำการทดลองมาแล้วผมว่ามันใช้ได้จริง จะมาแลกันว่า น้ำเงินจะไรอย่างที่สูตรจารย์คิดค้นมาหรือเปล่าครับผมถ้าเป็นสูตรนี้ตามมังกรครับผม9โอเค กูกำลังจะดีใจ แมม เสมอผม และสูตรที่2นี่พอเป็นเช่นนี้ผมจะเห็นได้ว่าในห้องนี้เสมอเป็นครั้งแรก เอาปากกามาจดครับผมเสมอเป็นครั้งแรกเห็นไหมครับผมตรงนี้เราไปเสมอต่อเลยผมเพราะมีสิทธิ์ ประมาณ 80% ครับผมที่จะออกเสมอซ้อน เดี๋ยวมาแลกันว่าจริงไหมครับผม มาชม เปิดให้สวย กินซะ เปิดมา9 ตรงนี้ โอเคสู มึงอย่า โอเค
<laughs>
ชัดเจนเต็มข้อรอเต็มแข้ง
เด็กๆไปน้อง
หวานเจี๊ยบครับผม ไม่กินจะหิวโซ มัวแต่ทำสิ่งนั้น มัวแต่ทำสิ่งนี้ โอ้กู เป็นเช่นนี้ก็เดี๋ยวเราตามน้ำเงินต่อเลยครับผมสามเกลือตัวโกงก็พอกดน้ำเงินนี้จะเห็นได้ว่าแดงมันจะไหลลงมาครับผม ไปครับผม เปิดให้สวยนะบี นี่เราจะไม่พลาดเลยครับผม8โอเค
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
เหยียบหัวแดกมาก่อนนะผม เต็มข้อสะใจจริงหยุดแม่ม นี่แหละครับผมใครติดตามจานก็ได้ผลพลอยได้ไปด้วยครับผม จะเห็นได้ว่านี่สามเกลือนี่ก็ไหลมาแล้วครับผมเราตามแดงต่อ โอ้ ไปน้ำเงินครับผมอันนี้ ตามน้ำตรงสามเกลือตัวทึบนี่ก็จะไหลครับผมแดงจะไหลถ้าเราไปน้ำเงินครับผม นั่นก็ชัดเจนเลยครับผมเราก็ถือว่าเป็นมังกรที่ยังไหลต่อ นี่ก็เป็นอีกทริคนึงนะครับผมในการจับทางครับผมว่ามังกรจะไหลยาวแค่ไหน ชิบหายแล้วทางหยิบสูง โอเค
แหม่มันจังหอมฉุย
สู้ หวานเจี๊ยบ เกือบไม่รอด ตรงนี้ก็พอมาเป็นเช่นนี้ครับผม จะเห็นได้ว่า มันไปน้ำเงินต่อได้ครับผมสามเกลือตัวทึบก็ยังไหลต่ออยู่ จะมีคำถามครับผมสำหรับคำถามวันนี้ก็ให้ทายสกอร์ระหว่างไบรตันและบอร์นมัธครับผม ทายถูกรับไปเลย โอเคสู้รางวัลในกลุ่มอย่าลืมครับผมเข้ากลุ่มเพื่อไปรับรางวัลติดตามกิจกรรมต่างๆได้ครับผม
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
สำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับผมกำไรมาที่ 9,850 ไปประมาณนี้เลยครับผม ก็ใครยังไม่ติดตามรีบกดติดตามด้วยครับผมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมเข้ากลุ่มด้วยครับผมบายจ้า